สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับ สิบเอ็ด คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้ชมที่คอยติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอก ช่วงนี้ก็ดูจะเงียบๆไปหน่อยนะครับ แต่ก็ดีแล้วสำหรับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆของป้าถอน ข้อมูลสถิติยอดวิวต่างๆของช่อง YouTube ก็มีขึ้นมีลงบ้างครับ ช่วงนี้ เรื่องราวคอนเทนต์ต่างๆที่ป้าถอนได้ถ่ายทอดผ่านคลิป หรือว่าไลฟ์สดพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ เอฟ ซี สิบเอ็ด คลิปนี้ เราไปติดตามยอดวิวกันครับว่าข้อมูลสถิติยอดวิวของช่องป้าถอนบ้านกกอกจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันครับ คลิปแรก สวัสดียามบ่ายจ้า ยอดวิว สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยแปดสิบ ไลค์ คลิปต่อมาขอบคุณแม่น้องหลายๆเด้อ ยอดวิว เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ แปดร้อยสี่สิบ ไลค์ คลิปต่อมา ไหว้พระธาตุพนมคู่บ้านจ้า ยอดวิว สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยยี่สิบสาม ไลค์ คลิปต่อมาเที่ยวโขงจ้า ยอดวิว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา ใส่บาตรจ้า ยอดวิว หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยแปดสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดียามเย็นค่ะ ยอดวิว สี่พันหกร้อยแปดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยสาม ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันยามแลงค่ะ ยอดวิว สี่พันสองร้อยหกสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยห้าสิบ ไลค์ คลิปต่อมา ไปวัดจ้า ยอดวิว หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยยี่สิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา ฝนเดือนสามจ้า ความอุดมสมบูรณ์ ยอดวิว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยสิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา วันเพ็ญเดือนสามค่ะ ยอดวิว หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันยามเย็นเด้อค่ะ ยอดวิว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยเก้าสิบสาม ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอก มีจำนวน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบล้านแปดแสนแปดหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครั้ง คลิปวิดีโอของป้าถอนขณะนี้มีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คลิป มาดูความแตกต่างครับจากสัปดาห์ก่อน ช่วงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนมีจำนวน สามหมื่นแปดพันสามร้อย คน และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย คน ผ่านมา เจ็ด วัน มีผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดมีจำนวน สิบล้านแปดแสนห้าหมื่น ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบล้านแปดแสนแปดหมื่น ครั้ง ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ครับ มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น สามหมื่น ครั้ง จะเห็นได้ว่าจากสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นั้น มีจำนวนผู้เข้าชมในรอบสัปดาห์ หกหมื่น ครั้ง แต่ในรอบสัปดาห์นี้ลดลงเหลือ สามหมื่น ครั้ง หายไปกว่าครึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าจากสถานการณ์ต่างๆ เมื่ออยู่ในช่วงธรรมดา จำนวนผู้เข้าชมก็จะลดลงบ้าง แต่ในช่วงสถานการณ์ต่างๆ หากมีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ ก็จะมีเพื่อนๆ เอฟ ซี สายป้าถอนที่คอยให้กำลังใจกันอย่างมากมาย จะสังเกตได้ว่าจากข่าวคราว ช่วงก่อนๆนั้น เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็จะให้กำลังใจโดยการเข้ามารับชมมาติดตาม มาคอยคอมเมนต์ต่างๆกันอย่างมากมาย ข้อมูลต่างๆของช่อง YouTube หลายๆช่อง ยอดวิว ยอดไลค์ จะเพิ่มหรือลด ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ และปัจจัยอื่นๆ อีกหลายๆด้าน นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับการทำคอนเทนต์ที่จะดึงดูดและจูงใจให้กับผู้เข้าชมที่คอยติดตาม เพื่อนๆ เอฟ ซี สายป้าถอน ยังไงก็ให้กำลังใจป้าถอนกันต่อไปครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใย เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชมข้อมูลสถิติช่องป้าถอนบ้านกกอกกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ